เผยชื่อชิปเซ็ต OnePlus Nord 4 และ OnePlus Nord CE4 Lite เตรียมใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 7 และ 6 Series ก่อนหน้านี้ทาง OnePlus ได้เปิดตัว Nord Series รุ่นล่าสุด อย่าง OnePlus Nord CE4 ที่ใช้ชิป Snapdragon 7 Gen 3 ไปแล้วนะครับ ล่าสุด Nord Series รุ่นใหม่ ก็เตรียมที่จะมาด้วยกันถึง 2 รุ่นคือ Nord 4 และ Nord CE4 Lite กันเลยทีเดียวครับ โดยมีข้อมูลด้านชิปประมวลผลที่ใช้งานออกมาแล้วครับ ซึ่งมีข่าวเผยออกมาจากที่จีนว่า OnePlus Nord 4 จะใช้ชิป Snapdragon 7 Plus Gen 3 ส่วน Nord CE4 Lite จะใช้ชิป Snapdragon 6 Gen 1 ตัวของ Nord 4 จะเป็นการ rebrand มาจาก Ace 3V ซึ่งตัว Nord 4 จะเป็นการ rebrand มาจาก Ace 3V ที่เปิดตัวที่จีนมาในเดือนที่แล้วครับ และใช้ชิป Snapdragon 7 Plus Gen 3 เหมือนกันครับ นอกจากชิปที่เผยมาหาก Nord 4 เป็นการ rebrand มาจาก Ace 3V จริง ก็จะทำให้รุ่นนี้มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.74 นิ้ว ความละเอียด 2772 คูณ 1240 พิกเซล รองรับค่า refresh rate 120 Hz ความสว่างสูงสุด 2,150 nit มีแรมให้เลือก 12 กิกกับ 16 กิก ส่วนรอมมีให้เลือก 256 กิก 512 กิก เป็นแบบ UFS 4.0 ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 100 วัตต์ รันบนระบบการ Android 14 ครอบทับด้วย Origin OS 14 ให้กล้องหลัง 2 ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และเลนส์ ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล นอกจากนี้ทางฝั่งของ Nord CE4 Lite จะมีสเปคเผยออกมาเล็กน้อย คือมีหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ขนาด 6.72 นิ้ว ให้แรมมาที่ 8 กิก พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 67 วัตต์ ให้กล้องหลังคมชัดสูงสุด 108 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลครับ